สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์คนไทยแท้มีตัวตนกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้มาหน้า Google ของเรานะครับ search คำว่า kmm-th นะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเว็บเราอันแรกเลยนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาเว็บไซต์เราจะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างครับ สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ก็พอเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอช่องสี่ช่องครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองอันล่างนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ หลังจากสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อตอนนี้ผมได้เข้ามาหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดไลค์คนไทยแท้มีตัวตนกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้มาที่หมวดหมู่ครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ อันนี้นะครับถูกใจโพสต์รูปคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ บริการแนะนำนะครับ แล้วก็ในส่วนบริการนะครับ ให้ทุกคนเลือกอันแรกเลยนะครับไลค์โพสต์ รูปโปรไฟล์นะครับ คนไทยแท้บริการตรงนี้นะครับ เลือกได้เลยครับ ในส่วนตรงนี้ครับ อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์โพสต์ที่ทุกคนจะเพิ่มยอดไลค์ได้เลยนะครับ วิธีการครับ ให้ไปหน้าเฟซของเราครับ เลือกโพสต์ที่เราจะเพิ่มยอดไลค์ได้เลยนะครับ จะยกตัวอย่างเป็นเฟซนี้นะครับ ให้ทุกคนคลิกที่เวลานะครับ คัดลอกลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะทุกครั้งด้วยนะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำห้าสิบนะครับ สูงสุด สองพัน นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสักห้าสิบนะครับ ค่าบริการจะอยู่ที่สามสิบบาทถูกมากเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อพอกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ระบบจะแจ้งว่าระบบได้ทำการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาครับประวัติการสั่งซื้อครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราสั่งซื้อไปเมื่อกี้นะครับ สถานะนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาครับช่องทางการเติมเงินนะครับ จะมีหลายช่องทางนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ บัตรเดบิตและบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับ ต่อมาจะเป็นแนะนำเพื่อนนะครับ ให้ทุกคนคัดลอก คัดลอกลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ จะได้อัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อมาครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ต่อมาครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูว่าตอนนี้ไลค์เราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ ไลค์ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราสั่งซื้อไปเมื่อกี้ห้าสิบนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นคนไทยแท้มีตัวตนทุกคนเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นคนไทยแท้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ